นี่ออกเขียวไปอีกนะ เขียวแต่ก็เริ่มแต่กับสักพักเริ่มเริ่มม่วง แต่
ยอดอะยอดแม่นบ่ครับ
สวัสดีค่ะผู้การ
แต่ เดี๋ยวเอาไม้มา
ตอนนี้สัญญาณมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ไลฟ์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันนี้
วันที่
เราได้เลิกละนะ
วันนี้วันที่สิบสี่นะครับ
อ่าสิบสี่วันนี้วันแห่งความรักเนาะ
ครับสิบสี่กุมภา
วันเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะวันแห่งความรัก วันนี้เรามาอ่าปลูกมันกันนะครับ ที่เห็นนี้นะครับ พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดนะหนึ่งเก้าแปด เราปลูกเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนาะ
ครับ
และเราก็ครบรอบนะตามหลักก็ต้องเจ็ดวันเนาะแต่ทีเนี้ยเราไล่ละนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยได้ห้าวัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ได้ห้าวันละนะห้าวันวันนี้ก็เราก็จะให้อาหารน้องน้องมันเวลาประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะ
ครับ
ก็ อัตราการงอกนะถือว่าประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเผื่อสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
เผื่อไม่งอกนะ และที่สำคัญนะครับเบอร์นี้นะครับเราทดสอบมาอีกปีนึงนะ อีกปีนึงแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะฮะแล้วเราก็จะดูอ่า ผลไปเรื่อยๆนะว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะ พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปด นะครับอ่าความโดดเด่นของเขาก็คือหนึ่งมีความ ทนนะครับในเรื่องของใบด่าง
ครับ
นะพอสมควร
ใช่ครับ
นะใช้คำว่าพอสมควรก็แล้วกันนะ
<laughs>
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอ่าการทนแล้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลย เรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้ง
ใช่ครับ
นะตัวเนี้ยโดดเด่นเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งได้อยู่ที่ระดับ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะก็
ครับ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคระดับสามสิบเอ็ด
ครับ
อ่า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย ก็วงการมันสำปะหลังบ้านเราก็ราคาก็จะร่วงไปเยอะเนาะอ่าประมาณหก
ใช่
หก เจ็ด หก แปดราคาร่วงแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะเพราะว่าสถานการณ์หลายๆอย่างก็เริ่มดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ว่าที่ว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าเรื่องของคุณภาพนะครับพี่น้องเรื่องของคุณภาพ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราปลูกมันแล้วเราเอาผลผลิตอย่างเดียวไม่ได้ เพราะสุดท้ายก็มาพูดถึงเรื่องของคุณภาพนั่นคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้ง
ครับ
ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์แป้งณวันนี้ณวันนี้ผมเข้าไปดูอ่า search ดูเรื่องของ ราคามันสำปะหลังของสมาคมมันสำปะหลังแห่งประเทศไทยก็ราคากลางนะครับก็อยู่ที่อ่าถ้าสามสิบเนาะถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ยี่สิบห้า นะยี่อ่าคือสองบาทห้าสิบ
ครับ ครับ
ถึงสามบาท
ครับ
บางที่อาจจะสามบาทกว่านิดๆอาจจะถึงทะลุไปถึงสามบาทยี่สิบตังค์นะนั่นหมายความว่าถ้าเราอ่าปลูกมันเนาะเราได้ผลผลิต
ใช่
แปดถึงสิบตันต่อไร่เนี่ย นะแปดถึงสิบตันต่อไร่เนี่ยเราก็ได้ละไร่ละสามหมื่นบาท
ครับ
เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันได้มันก็ทำให้ราคามันก็จะอ่าไปได้ไปต่อแต่ถ้าวันนี้เรามีแต่หัว
ใช่ ครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ถึงยี่สิบห้าโอ้โหราคาร่วงไปอยู่ที่พันกว่าบาทนะสองพันพันกว่าบาทประกอบกับต้นทุนในการผลิตไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าปุ๋ยทุกค่านะครับมันจะไปไม่ไม่ไหวดังนั้นวันนี้เราก็เลยตั้งใจเรื่องของอ่าคุณภาพมันหนึ่งเรื่องของการอ่าทนทนต่อโรคเนาะทนทนต่อโรคสองเรื่องผลผลผลิตสามเรื่องของคุณภาพตัวเนี้ยหนึ่งเก้าแปดก็เป็นอีกเบอร์รหัสเบอร์หนึ่งที่ที่น่าจับตานะที่น่าจับตาวันนี้เราก็เป็นวันแรก
ครับ ครับ ครับ
นะที่จะมาให้อาหารป่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะให้อาหารน้องมันเป็นยังไงบ้างนะเป็นอย่างมันบ้าง
เพราะมีพี่น้องถามถึงว่า โอ๊ย ผู้จัดการมันไม่ปลูกมันแล้วเหรอ
ผู้จัดการมันไม่ปลูกมันแล้วจะไปทำอะไรล่ะครับพี่น้องนะวันนี้นะ <laughs> วันนี้ผม
มาอัปเดตแล้วนะคะจริงๆ
ผมมาอัปเดตให้พี่
ครับ
แล้วเราปลูกอยู่ค่ะ
น้องดูนะครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
ผมปลูกพี่น้องเพราะว่าเราทำงานวิจัยด้วยค้นคว้าหลายเรื่องนะโดยเฉพาะที่ผ่านมานะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี อ้อยผู้การดูแลแต่มันดูแลแต่มันไม่ดูแลอ้อยให้ผมเลยและผมจะอยู่ยังไงราคาก็ตกต่ำค่าปุ๋ยก็แพงค่าแรงก็ขึ้นทุกขึ้นทุกอย่างยกเว้นค่าอ่าค่าอ้อยผู้การช่วยหน่อยผมก็ต้องไปวิจัยให้อ้อยนะพี่น้องก็เอาเวลาสภาพกำลังก็ไปทำเรื่องอ้อยเพราะว่าผมทำคู่กันอยู่แล้วคืออ้อยกับมันทำอยู่สี่พืชเนาะนะถ้าเป็นพืชอ่าพืชหลักก็คืออ้อยกับมันคือพืชพืชอายุยาวคือหนึ่งปีนะสิบสองเดือนนะก็คืออ้อยกับมันและพืชรองนะพืชเสริมก็คือข้าวกับข้าวโพดนะผมทำแค่มีความรู้แค่สี่อย่างเนี้ยคือพืชพืชรองข้าวกับอ่าข้าวกับอ่าข้าวโพดอ่าพืชหลักก็คือมันกับอ้อยนะอ้อยกับมันก็ทำแค่นี้นะดังนั้นแล้วเราทิ้งกันไม่ลงจริงๆอืม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ๊ย ไม่เห็นมันเลย วันนี้เห็นแล้วนะคะ
เห็นแล้วครับพี่น้อง
ผู้การทำงานวิจัยอยู่
วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะเป็นวันแรกที่เราจะให้อาหารนะอ่าเราก็จะให้อาหารคือแล้วแต่พี่น้องจะตั้งโปรแกรมไว้แต่ผมจะตั้งโปรแกรมเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดจะฉีดทุกวันเสาร์ถ้าพี่น้องมีปัญหามีข้อสงสัยอยากรู้หรือว่ามีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังทุกวันเสาร์เรานัดกันนะ
ค่ะ มาพูดคุยกัน่เนาะ
แต ถ้าเป็นอ้อยเราจะทุกวันวันอ่าพฤหัสก็แล้วกัน
พฤหัสค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ก็จะเจอกันอาทิตย์ละครั้งเบอร์แรกเลยครับนะโชว่านะจัดไปเลยครับยี่สิบซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอืม
ชวพัฒน์นะคะ
โชว่าพัดนะครับอ่าตัวนี้ก็จะช่วยกระตุ้นนะครับทำให้การอ่าแตกหน่อ
นี่เรา
การคะนี้ชุดอะไรเหรอคะที่ว่า
อันนี้เป็นชุดมันสำปะหลังครับ
ขอเอา
เป็นชุดมันสำปะหลัง
เอาถังไปทางนู้นได้ไหมคะ
มีตัวอะไร
ถังผสมอะค่ะ
อ่าใส่เนี่ยใส่นี่เลยผสมอย่างนี้อ่าผสมอย่างนี้เลย
มันบังเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเ
นี่คือข้อ
อ่า
ค
แนะนำถ้าผสมในนี้จะสะดวก
ใช่ใช่ ผสมอย่างนี้ใส่ใส่เลยไม่เป็นไรใส่ใส่เลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขยับนั่นนี่เดี๋ยวทางไปตรงนี้ครับ
อืม โอเคจะได้เห็นสินค้า
ใช่ครับ
อืม
นี่คือชุดเร่งอะไรคะ
อันนี้เป็นเป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าเร่งการเจริญเติบโตช่วงนี้สิ่งที่ที่สำคัญคือหนึ่งเรื่องให้โครงสร้างให้โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นราก
โอเค
เป็นการแตกหน่อเอ้ยเป็นเป็นเป็นการแตกตาแตกยอดใบ ให้เร่งเร่งการเจริญเติบโตอ่ะเริ่มต้นที่โชว่า
ครับ ตัวนี้ ไปแล้วนะครับ
อ่าไปแล้วนะ
โอเคต่อไป
อ่าต่อไปก็เป็นนี่ครับเป็นปุ๋ยน้ำ
ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าห้าตัวนี้จะเป็นเน้นเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะเพราะช่วงนี้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องหัวเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งสนใจให้มันโตๆก่อนนะโตนี่โตทันหญ้าทันแรงอ่ะใส่ใส่ไปเลยยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่าตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวนึงเป็นโคกุนะโคกุก็ไปตัวนี้นะครับพี่น้อง
ยี่สิบ โอฮากุ
ต้องใช้
โคกุพัท
นะ ตัวนี้ต้องใช้มากเพราะอะไรครับเพราะตัวนี้จะไปช่วยเรื่องภูมิต้านทานโรคนะต้านทานโรคแมลงเนี่ยจะให้อ้อยของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นและปีนี้แล้งปีนี้แล้งดังนั้นพอแล้งปุ๊บต้องใส่จะทำให้อ่าเรื่องของมันสำปะหลังมีภูมิต้านทานมากขึ้นนะและตัวนี้อ่าเป็นตัว
ชิโร่
อ่าซีโร่ขยายเซลล์ทำให้
เดี๋ยวขอยืมฝานะครับ
อืมทำให้อ่า มันของเรานะครับกินทั้งกลางคืนกลางวันนะกินตลอดนะกินอร่อยนะ อืมถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่า มีเสียงเพลงอยู่กินกินข้าวในห้องแอร์มีเพลงเนาะบรรยากาศดีทำให้บรรยากาศการกินอร่อยขึ้นนะครับอ่า อืม
ห้าซีซีนะคะ
ครับหนึ่งฝา
ห้าซีซีใช่และโคซุยนะโคซุยนี่เป็นตัว
หนึ่งฝาโคซุยครับ
เสริมประสิทธิภาพ
เป็นตัวเสริมประสิทธิภาพทำให้ธาตุอาหารมีหลายตัวครับมีหลายตัวที่สี่ห้าตัวสี่ห้าตัวหกสิบเนี่ยเป็นยี่สิบสามสิบตัวไม่ให้ทะเลาะกัน
ค่ะ
นะและนำไปใช้ได้อย่าง รวดเร็วนะครับอืม
ก็วันนี้สวัสดีทักทายพี่น้องด้วยนะคะ
โอเค
วันนี้มาแล้วนะคะ
ครับ
มันค่ะ
ก็วันนี้ ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับมันก็สามารถอ่า ทักถามกันได้ในที่เรา LIVE สดวันนี้นะครับอ่า ใส่เลยครับอืม
พี่น้องที่รับชมสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสวัสดีทักทายกันได้นะคะ วันนี้เราทำการ LIVE สดนะคะ ให้กับพี่น้อง
ชุดมันสำปะหลังนะครับเราก็มีอยู่ด้วยกันอยู่ประมาณสามชุดนะ ชุดประหยัดนะมีมีชุดประหยัดสำหรับคนที่ต้องการอ่าผลผลิตอ่าไม่มีน้ำหรือว่าทุนน้อยหรือมีน้ำเหมือนกันแต่ทุนน้อยก็ยังมีอ่าชุดของอ่าห้าตันพันสองนะเราตั้งเป้าว่าว่าเอาสักห้าตันก็พอกันช่วงนี้ทุนก็ไม่ค่อยมีที่ผ่านมาเนี่ยราคามันก็ไม่ค่อยดีเพิ่งจะฟื้นก็ห้าตันพันสองนั่นหมายความว่า ผลผลิตต่อไร่ห้าตันลงทุนพันสองเราก็มีชุดอยู่แล้วนะสองอ่าอันนี้เริ่ม advance ละต้องการหกถึงแปดตันนะมีน้ำอันนี้ต้องมีน้ำละต้องมีน้ำก็อยู่ที่ชุดละ สามพัน บาทนะก็อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงก็โอเคที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคก็ใช้ใช้ชุดละ สามพัน แต่ถ้า พื้นที่ไหนโอ้โหมีโรคระบาดเนาะแต่ก็ต้องการปลูกก็ ก็ใช้ชุดนี้ได้เลยนะชุดนี้อ่าเป็นชุดละ สามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องโรคเรื่องเรื่องเรื่องอ่าเรื่องแมลงทำให้มีความทนนะทน
อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ จริงๆแล้วเราปลูกมัน
อ่า
พี เค เอ็ม หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดนะคะ
วันจันทร์ที่ผ่านมา
วันที่เก้า
เก้าครับ
กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ
ครับ นู่นเลยไล่แล้วนะ
แล้ววันนี้เป็นการฉีดครั้งแรกค่ะ
เห็ดเห็ด
อืม
อายุได้ห้าวันแล้ว
อืม
เราก็มาอัปเดตให้กับพี่น้องได้รับชมนะคะ เดี๋ยวกล้องรอทางนี้ก็ได้ค่ะ พี่น้องปลูกมันนะคะ เข้ามาได้นะคะ
นู่นครับดูเลย
เข้ามาพูดคุยกัน หรือพี่น้องปลูกอ้อยก็มาทักทายกันได้เช่นกันนะคะ
อ่าซ้ายขวาเลย
แต่วันนี้เราจะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ อ่า การขึ้นการงอกมีแค่นี้เองนี่อ่าแอดมินดูนี่อ่านับนับนะครับ อันนี้แถวแรก อันนี้แถวที่สองเห็นไหมฮะแค่นี้เองนะครับอ่าจดจำไว้นะจดจำไว้ปีแค่นี้เองนะปีแค่นี้เอง เดี๋ยววันเสาร์หน้าพี่น้องมาดูใหม่เนี่ยพี่น้องมาดูนี่เห็นไหมแค่นี้เองขึ้นมาแค่นี้เองนะนะดังนั้นต้องรีบให้นะพี่น้องประมาณห้าห้าถึงเจ็ดวันนะครับ ต้องรีบลองรีบให้เลยเพราะว่าตอนเนี้ยสำคัญมากเพราะอะไรครับ เพราะมันเหมือนเด็กอ่อนกำลังอ้องแว้งแว้ก็ต้องรีบให้กินนมแม่เลย เพราะเพราะเขาจะโตเร็วมากนะเนี่ยเห็นไหมพี่น้องดูนะเริ่มเริ่มแตกมานิดๆหน่อยๆเนี่ยแค่ปีปีนิดๆหน่อยๆฉีดเลยนะเริ่มฉีดได้เลย เริ่มฉีดเลย
การฉีดก็เหมือนเดิมนะคะคือบีบปล่อย
เริ่ม ครับฉีดไปปื๊ด
บีบปล่อยนะคะ
อ่าใช่ ไม่ใช่บีบพ่นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ไม่ไม่ได้ครับ เน้นฟืดฟืดนะใจเย็นๆนะใจเย็น
เพราะเขายังไม่มีพุ่ม ไม่มีใบออกมานะคะ
ใช่
เป็นการประหยัดด้วย
ใช่
แล้วก็เรื่องหญ้าใช่ไหมคะผู้การ
ใช่
ระยะปลูกค่ะผู้การคะ ระยะปลูกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าระยะเดิมครับเม็ดยี่สิบ
เดี๋ยวขอผู้การไปทาง ทางนี้เนี่ย มันมี อ่า ร่องอ้อยอยู่ มันมีผู้การเอา
อ๋อเป็นปุ๋ย
เอ่อ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย <chuckles> ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ
อ่านี่ครับ
<chuckles> เอาใส่ไว้ โอเคค่ะ
ระยะร่องเนี่ยคือเม็ดยี่สิบพี่น้องระยะเม็ดยี่สิบระยะต้นก็เม็ดยี่สิบเม็ดยี่สิบคูณเม็ดยี่สิบหนึ่งไร่เราใช้ต้นพันธุ์อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยกอสองพันสองร้อยต้นนะฮะเนี่ยถ้าเป็น พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเนี่ยเราตั้งเป้าไว้แค่อ่าแปดถึงสิบกิโลก็พอละนะแปดถึงสิบกิโลก็ตั้งเป้าไว้สัก
เง่าหนึ่งก็ขอน้ำหนัก
อ่า สิบถึงสิบสองตันต่อไร่ตัวเนี้ยเพราะว่าผลผลิตสูงนะผลผลิตสูง
ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู
คืออะไรครับ
จด
กันนะคะ
หัวร่องครับ
โอเค
ว่ามีกี่ต้นครับ
อืม
<chuckles>
ฉีดไปนับไปครับ
อืม
ก็วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่านี่ระยะปลูกที่ผู้การปลูกนี่คือเมตรยี่สิบนะคะ
ครับ เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านค่ะที่กำลังรับชมนี่นะคะ การฉีด มีพี่น้องถามอีกค่ะ เครื่องพ่นยาของผู้การเนี่ย ราคาเท่าไหร่คะ ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย อยากจะใช้บ้างเนี่ย หาซื้อตามร้านขายยาทั่วไป
เอ่อพันกว่าบาทพี่น้อง
เอ้ย ขาย ขายวัสดุนะคะ
นะ คือผมไม่ได้ขาย อ่าเครื่องพ่นยานะแต่มันก็มีมีขายแอดมินป้ายเป็นคนสั่งซื้อมาพันเท่าไหร่นุ
ค่ะ
มันแล้วแต่โค้ดของพี่น้อง
อืม
คือ
ประมาณพันกว่าบาท
ง่ายๆว่า
พันสาม
แล้วแต่
พันสามถึงพันห้า
แล้วแต่พื้นที่เนาะ
อืมพันสามถึงพันห้าอยู่ประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้
อืม ไม่มีอะไรมากมีคำถามอะไรไหม
ก็มีพี่น้องทักทายแล้วก็สอบถามเข้ามาค่ะคุณพ่อหน้าหนวดถามว่าชุดที่เราผสมเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าเอาเป็นอ้อยอ่ะฉีดได้ช่วงเวลาไหนบ้างคะ
อ๋อไม่ว่าอ้อยไม่ไม่ว่ามันพี่น้องผมเน้นตอนเช้าเช้านะตอนอากาศเอ่อช่วงเช้าเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเย็นถ้ากลางวันประมาณสักอ่าสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะช่วงเนี้ยงดก่อนเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนละอากาศเริ่มร้อนจะไม่ค่อยสู้ดีแต่ถ้าวันไหนครึ้ม เนาะครึ้ม ก็สามารถฉีดได้ทั้งวันแต่ถ้าอากาศร้อนอ่ะให้ ตอนเช้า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 กับช่วงเย็นเย็นจะดีมากนะจะดีมาก นะเพราะว่ามันจะปรับไม่ทันมันจะปรับไม่ทันแต่ถ้าเราฉีดอย่างเงี้ยประมาณเก้าโมงนะเก้าโมงสิบโมงเห็นไหมไม่เกินไม่เกินสิบโมงครึ่ง นะ หรือสิบเอ็ดโมงก็ยังพอได้อยู่นะก็ไม่ร้อนมากแต่ถ้าเที่ยงเนี่ยไม่ไม่ไหวละนะ อืม
ค่ะคุณรัชพลก็สวัสดีครับผู้การ
ครับผม วันนี้ก็ให้ดูภาพโดยรวมอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็ยังไม่มีอะไรที่ มากมายมั้งเพราะว่ามันมันก็ทำตามโปรแกรมฉีดตามโปรแกรมนะถึงจะโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมแล้วเพราะว่าการใช้ปุ๋ยน้ำของเราเนี่ย มันได้กินเลย มันได้กินเลยถามว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเม็ด เราหว่านไปมันจะได้กินตรงไหน รากก็ยังไม่มีใบก็ยังไม่มีแต่เนี่ยได้กินเลยเห็นไหมฮะดูไหมนะเดี๋ยวประมาณอีกสักเจ็ดวันนะนี่กำลังปีขึ้นมาเนี่ยกำลังปีขึ้นมาตื่นช้าหน่อยเพราะว่าที่พี่ผ่านมามันหนาวมันก็เลยช้านะจากนี้เริ่มคลายหนาวด้วยแล้วก็ให้กินวันแรกเดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะบึ๊บแล้วพี่น้องนะจะเริ่มแต่งตัวดีขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ใช่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
วันแห่งความรักเราก็มา
ก็เลยมาให้อาหารน้องมัน
ให้อาหารน้องมันของเรานะคะ
อืม
วันนี้ สำหรับพี่น้องสายหวานนะคะ สายอ้อยวันพฤหัสค่ะ ทุกวันพฤหัสเราจะมีการ LIVEสดให้กับพี่น้องอัปเดตนะคะ อ้อยเราก็ปลูกใหม่แล้วนะคะ
เอาต่ำลงมาสักประมาณสักสิบเซนอะ <coughs>
ใช่ไหมคะผู้การ ผู้การ
ครับ
อ้อยเราปลูกใหม่แล้ว เดี๋ยวพี่น้องรออัปเดต เพราะว่าผู้การปรับพื้นที่ปรับแปลงใหม่
ใช่ใช่รออัปเดต ใช่ใช่
ค่ะ
ประมาณสักสิบเซนอะ ใกล้ๆสิบสิบเซนสิบห้าเซน
อะไรคะ คือยังไงคะผู้การ
การฉีดอะถ้าฉีด X ถ้าคุณฉีดเนี่ยลมคุณจี้เลยประมาณสักสิบห้าเซนอะฟืดอย่างเงี้ย อืม
คุณ Together บอกว่าสวัสดีค่ะ
เออ ครับ ถ้าคุณยกสูงมากปุ๊บลม
สวัสดีค่ะ
อืม เออเนี่ย โอเค ใช้ได้
ตอนนี้ก็มีพี่น้องจะเริ่มปลูกกันแล้วนะคะ ฤดูกาลใหม่ค่ะ สำหรับพี่น้องที่มีน้ำและสำหรับพี่น้องที่ไม่มีน้ำล่ะคะผู้การไม่มีน้ำ
ถ้าพี่น้องที่ไม่มีน้ำเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปปลูกประมาณหลังสงกรานต์แล้วนะหลังสงกรานต์แล้วน่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะปีนี้ฝนมันอาจจะมาช้ากว่ากว่าปีที่แล้วและปีนี้ฝนน้อยกว่าปีแล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปีนี้ของจริงนะเอ้ยไม่ไม่ปีนี้ยังของไม่จริงเพราะยังวอร์มอยู่ปีหน้าจะเริ่มจริงแล้วปีนู้นจริงกว่าปีนี้นะจากนี้ไปนะครับจะเข้าสู่เดินทางเข้าสู่อ่าเอลนีโญจะแล้งไปเรื่อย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 นะครับจะเข้าสู่เอลนีโญแล้วครับพี่น้องนะจะแล้งนะแต่ไม่ต้องกลัวถ้าพี่น้องใช้ระบบของผู้จัดการมันนะครับมันจะทำให้ ไม่ว่ามันไม่ว่าอ้อย จะทำให้พืชมีภูมิต้านทานต่อสภาวะอากาศที่เลวร้ายได้ดีได้ดีแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆพี่น้องไปใช้ตอนไหนครับตอนที่เกิดเกิดวิกฤตอันนี้ จะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่ากับที่เราให้กินตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่เล็กๆเลยเงี้ยฮะตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะได้กินตั้งแต่เล็กๆเขายังมีภูมิต้านทานมากมากกว่ามากกว่าโตแล้วโตแล้วกำลังมาใช้มันไม่ทันเพราะว่าพืชมันต้องสะสมมันต้องสะสมนะค่อยๆกินค่อยๆกินเจ็ดวันครั้ง เจ็ดถึงสิบ วันแล้วแต่พี่น้องจะตั้งโปรแกรมพี่น้องจะตั้งโปรแกรมเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดก็ได้หรือสิบวันครั้งสิบวันครั้งก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องแต่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอยู่อยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับอืม
ค่ะ คุณฟอร์ฝ้ายนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะผู้การและพี่น้องที่รับชมทุกท่านค่ะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์เรียบร้อยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับนี้ ก็สำหรับพี่น้องที่มีคำถามเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังต้องการปรึกษาผู้จัดการมันค่ะ
พี่น้องก็สามารถโทรมาปรึกษาผมก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง โทรมาปรึกษาได้เลยหรือพี่น้องจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะเดี๋ยวแอดมินจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับอืม
ค่ะเรียบร้อยเนาะสำหรับวันนี้
นะครับวันนี้ก็คงจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงว่าหลังจากที่เราให้อาหารทางใบไปนะของผู้ยันมันไปเนี่ย
ค่ะ จะเป็นยังไง
มันจะโตขนาดไหนนะครับโอเควันนี้เอาแค่นี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ